สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อกอหญ้าพาพี่พาน้องมาขุดมันนี่คือเก่าครับ หลังจากเอาแล้วข้าวแล้วน้ำนะครับ ผม ก็ขึ้นมาขุดมันนี่คือเก่านะพี่น้อง แต่มันหัวบ่ใหญ่ครับเนี่ยก็จะประมาณนี้พี่น้อง ไอ้ต้นก็งามดีดอกครับ แต่ว่าเป็นหยังหัวมันคือบ่ใหญ่นะครับนี่ได้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องว่า เป็นหยังนะครับ มันเฮาคือหัวบ่ใหญ่คือของเพิ่น มันเฮาคือได้ส่ำนี้นะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือ ต้นทุนการผลิตนะครับ ที่มันค่อนข้างสูงนะครับซุมื้อนี้พี่น้อง และก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรเฮานี่ ก็ใช้ทุนหลายขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าสิเว้าไปก็คือพอทุนหลายขึ้นปุ๊บ บางคนมันก็บ่ได้มี ทุนหลายเนาะครับพอสิได้ซื้อ สิ่งที่มา เอ่ออิหยังเขาเอิ้นจั่งใดล่ะครับ เอ่อหนึ่งล่ะครับ ต้นทุนที่เราลงไปนะครับ ในการเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ เอ่ออย่างขั้นต้นนะครับเรารู้จักอยู่ว่าเราต้องปรุงดินนำนะครับ ปรับสภาพดิน อ่าก็อาทิ ยกตัวอย่างนะครับก็คือหนึ่งละต้องใส่ขี้ไก่แกบรองพื้นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เอ่อแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นตอนปลูกแหน่จั่งซี้ นั่นหมายถึงว่า ขี้ไก่แกบก็กระสอบหนึ่งอยู่แถวบ้านพ่อกอหญ้าก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะพี่น้อง เอ่อก็ อย่างน้อยๆหนึ่งไร่นะครับ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดได้นะครับ เพิ่นก็บอกว่าอย่างน้อยอย่าให้ อย่าให้มันขาด ไร่ละตันพู้นเด้อครับบาด ก็ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบนะครับ กระสอบหนึ่งจักยี่สิบกิโลจั่งซี้ขี้ไก่แกบก็ตกเฉลี่ยไปอยู่ที่ห้าสิบกระสอบนะครับแม่นบ่ ห้าสิบกระสอบนี่ตีเป็นเงินแล้วก็คูณเบิ่งพี่น้อง ก็พันกว่าบาทครับ เป็นเงินพันกว่าบาท แล้วที่นี่ เอ่อก็ต้องมาซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ เพื่อรองพื้นพี่น้องเอาคิดเบิ่งครับ ตอนปลูก แล้วช่วงที่สองพอมันมันเกิดขึ้นมาได้แหน่เราก็ต้องมาใส่อีกนะครับช่วงยังมีฝนเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วที่นี่พี่น้องเรานะครับ ที่เจอปัญหาก็คือ คือกันกับพ่อกอหญ้านะครับหนึ่งละต้นทุนเรามันเบิดนะครับ มันบ่มีหลายปานนั้น ที่เราสิไปซื้อปุ๋ยเคมีรอบสองรอบสามมาใส่รอบแรกก็เออปุ๋ยเคมีนะครับซุมื้อนี้กระสอบหนึ่งมันพันกว่าบาทนะพี่น้อง พันกว่าบาทนะครับ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้เรา ค่อนข้าง หาต้นทุนมาลงตรงอยู่หั้นยากนะครับ นี่คือเป็นสาเหตุหลักๆที่มันของแต่ละคนนะครับปลูกเกิดขึ้นมางามคือกันเบิดที่แรกครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายมันสิบ่ส่ำกัน ก็โดยการดูแลนี่แหละครับและหนึ่งละปัจจัย เอ่อต้นทุนเพิ่นมีกว่านะครับ ของเราบ่มีส่ำเพิ่นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นตอนสุดท้ายมันสิสู้เพิ่นบ่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะพี่น้อง ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็แก้ไขยากก็จริงอยู่ครับพี่น้องบางท่านก็ว่าเอ้าถ้าเจ้าอยากได้หลายเจ้าก็ต้องลงทุนก็แม่นอยู่ครับก็อยากลงทุนอยู่แต่ว่าก็เนื่องจากว่ามันบ่มีทุนให้ลงนั่นล่ะก็เลยก็เลยบ่ได้ลงทุนนะ <laughs> อ๋อ นะพี่น้องมันเป็นจั่งซี้ครับ บางเทื่อก็รู้จักอยู่ครับว่าปุ๋ยเอ่อเคมี ใส่สอง สองไร่ต่อกระสอบหนึ่งก็ได้ก็รู้จักอยู่ครับว่ามันพันกว่าบาท แต่บังเอิญลูกก็อยากกินนมจั่งซี้นะครับยกตัวอย่างถ้าไปซื้อปุ๋ยมาใส่มันซะแล้วลูกก็เลยสิบ่ได้กินนมครับพี่น้องความจำเป็นมันแตกต่างกันนะครับของแต่ละท่าน มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ วัฏจักรชีวิตคนเรามันบ่คือกันนะครับต้นทุนชีวิตเรามันต่างกันนะพี่น้องคันสิเว้าก็ ต้นทุนชีวิตบ่คือกันบางท่านก็มีเงินอยู่แล้ว ก็แฮ่งแต่เฮ็ดแฮ่งแต่งามล่ะครับเพราะว่าเพิ่นมีเงินไปซื้อโอ้ยฝนตกมาแล้วน้ออยากใส่ปุ๋ยเดะไปซื้อครับแต่ว่าซึ่งแตกต่างจากพี่น้องไทเรานะครับ บางท่านก็โอ้ยอยากใส่ปุ๋ยเดะเฮ็ดแนวใดคือสิบ่มีเงินแท้ นี่ล่ะครับมันเป็นปัญหาที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิมีเงิน ก็คือ เป็นปัญหาที่แก้ไขยากนะครับเพราะว่า ก็ เว้าบ่เป็นพี่น้องเว้าก็ยากก็ว่าเว้าบ่ถูกคือกัน <laughs> มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดแนวนี้มายาวนานนะครับ แล้วก็ มันก็ เอ้ย แก้ไขวิธีแก้ไขติ ก็เฮ็ดให้มันงามงามเพิ่นว่าติ เฮ็ดให้มันมันงามงามแล้วก็มันจั่งได้เงินหลายแล้วก็ไปซื้อของมาใส่มัน มันสิงามได้จั่งใดเนาะพี่น้องแนวบ่มี เงินไปลงทุนซื้อมาใส่แต่ทีแรกเอ้า แม่นบ่ครับ <laughs> ตอบตอบ อั่นพ่อกอหญ้านำแหน่ครับพ่อกอหญ้าก็งงงอยู่กับปัญหานี้นะครับ เพราะว่ามันโอ้ยเนาะพี่น้องก็เข้าใจดอกครับผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็อยากได้หลายนั่นล่ะแต่ว่ามันน่ะ เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้นทุนมันก็สูงนะครับพี่น้องซุมื้อหนึ่งล่ะผู้ที่บ่มีรถมีลาเลยก็หนึ่งก็ต้องจ้างเขาเจ้าพี่น้อง จ้างก็ค่าจ้างก็ แพงขึ้นนะครับ ทุกอย่างนะครับแพงขึ้นเบิด ก็เข้าใจ เบิดทุกๆท่านนั่นล่ะครับ เอา คลิปนี้มาเว้า นี่ล่ะครับให้ฟังซื่อๆว่าเป็นหยังมันเราก็คือบ่หัวใหญ่คือของเพิ่นนะครับ ก็ปัญหาหลักมันเลยก็คือ เอ่อปัจจัยด้านการผลิตเราล่ะครับมันมีบ่ส่ำกัน เอาคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับพ่อกอหญ้าคือเก่าครับผม ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ